สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างขอมาแนะนำการส่งพัสดุส่งของมาให้เมียช่างซ่อมนะคะ นี่คือ ของที่ FC ส่งมานะคะ ส่งมาแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ไม่ได้มีกล่องนะคะ เป็น หุ้มด้วยกระสอบเนาะช่างทองหมุนอีกด้านหนึ่งให้ดูหน่อยนะคะ การที่จะส่งล้อจักรยานไฟฟ้า สิ่งสำคัญเลยคือให้ save แกนนะคะเนาะ save แกนตรงนี้สำคัญมาก แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ save มาให้เมียช่างเลย ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายมากนะคะ เพราะมันจะเสี่ยงทำให้กระทะแตกและให้แกนเบี้ยว แกนคดจะใช้งานไม่ได้นะคะเนาะแล้วก็เมียช่างอยากแนะนำให้ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องแล้วเราก็แพ็คกันกระแทกมา เดี๋ยวเรามาแกะดูค่ะ ส่วนล้อนี้มาจากอุบลเลยนะคะ มาไกลมาก ซึ่งก่อนหน้านี้มีเคสหนึ่งมาจากระยองมาหาเมียช่างที่สมุทรปราการกระทะแตกเลยนะคะเนาะซึ่งก็ ถือว่าเสียหายเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเมียช่างก็เลยขออนุญาตทำคลิปนี้เพื่อเป็นคลิปแนะนำสำหรับ FC ที่จะส่งของมานะคะ อยากให้กันกระแทกมาดีๆนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะแกะให้ดูไปพร้อม ๆ กันเลย แล้วก็ เราจะรื้อล้อนะคะรื้อตัวสล็อตแม่เหล็กออกมาเลยนะคะ ว่ามีตรงไหนที่เสียหายไหมนะคะ เนาะเพราะว่าเราแกะไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เมียช่างยังไม่ได้แกะนะคะ นี่คือวัสดุมาส่ง แล้วเมียช่างก็ แกะให้ FC ดูเลยนะคะ นี่เป็นล้อจักรยานไฟฟ้านะคะ ต้องขันน็อตก่อนนะคะ ไขควงชุดที่ใช้อยู่นี่เป็นไขควงตอกระเบิดนะคะ ต้องตอกนะคะ ตอกแล้วก็หมุนไปด้วย จะออกนะคะสำหรับใช้สำหรับงานที่ใช้ไขควงธรรมดาขันไม่ได้นะคะ ชุดนี้จะเป็นเครื่องมือช่างที่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วย เดี๋ยวจะเห็นว่าช่างทองใช้ค้อนตอกนะคะ แต่บางท่านที่รู้จักก็อาจจะไม่สงสัยเนาะเมียช่างก็อธิบายสำหรับ FC ที่ไม่รู้จักไขควงชุดนี้นะคะ คลิปนี้เราก็จะไปกันแบบไม่ได้ตัดต่อนะคะ เพราะว่าเมียช่างจะทำคลิปนี้เพื่อส่งให้ FC เจ้าของล้อนี้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายอ่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น เราก็จะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายกันเพิ่มมากขึ้นอีก ซึ่งเมียช่างไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะเนาะไม่ได้อยากให้ของลูกค้าเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นของของเราเราต้องเซฟให้ดีที่สุดเนาะ ค่ะ แต่ของที่ส่งมาให้เมียช่างใน ร้านนะคะ จะเป็น FC จากช่องทั้งนั้นเลย ก็ไม่เคยมีปัญหานะคะ มีล่าสุดนะคะ ของอาทิตย์ที่แล้วนี่เองที่กระทะแตกนะคะ นอกนั้นน่ะที่ส่งมาปีกว่าแล้วค่ะ ที่ทำงานด้วยกันมาก็ไม่เคยมีปัญหาการขนส่งนะคะ ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ไม่เคยมีปัญหาเนาะซึ่งของก็ส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคะ อย่าง โอเคหมดทุกงานเลยนะคะ ซึ่งมีกรณีก่อนหน้านี้เนาะเมียช่างก็เลยขออนุญาตทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่า กรณีก่อนหน้านี้คือช่างทองแกะไปแล้ว โดยที่เราไม่ได้ถือกล้องถ่ายนะคะ ก็เลยมันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเมียช่างอยากถ่ายตั้งแต่เริ่มแกะนะคะ เพื่อจะได้เสมือนจริงเนาะไม่ใช่แค่เอากระทะแตกมาให้ FC ดูไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เนาะซึ่งแกะให้เห็นเลย ซึ่งงานที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยค่ะ ข้างในอาจจะไม่มีปัญหาหรืออาจจะมีปัญหาเราไม่รู้ค่ะ เรามาดูด้วยกันเลยนะคะ เราก็ถ่ายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนงานที่มีปัญหานะคือเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพียงแค่เรามาพูดให้ฟัง นะคะ ว่ามันเคยมีกรณีแบบนี้ ล้อแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็ใช้วิธีการถอดไม่เหมือนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นน่ะถ้า FC จะถอดดูต้องดูด้วยนะคะ ว่าของตัวเองเป็นรุ่นไหนแบบไหน นะคะ ก็จะต้องถอดในแบบฉบับของล้อนั้นๆนะคะ รุ่นนี้มาดุมมามีดุมแล้วก็มีซี่นะคะ ซึ่งต้อง save ซี่ล้อด้วยนะคะ เลยต้องดูดออกนะเห็นเขาเรียกว่าการดูดนะคะ เราจะดูดแค่ให้มันขยับนะคะ พอมันขยับได้แล้ว เดี๋ยวเราจะยกลงไปกระแทกกับไม้อัดนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ดูดให้ขยับนิดหน่อยค่ะ ใช้ไม้รองนะคะ ออกแล้วค่ะ นี่เมียช่างถือไว้มือหนึ่งนะ นี่สำหรับขดลวดนะ เดี๋ยวเราไปดูแม่เหล็กกัน
สึกแม่เหล็กตัวนี้ ไอตัวดำๆนี่ออกมา
นี่คือ
คล้ายๆเป็นเศษแม่เหล็ก
นะคะ เดี๋ยวนะคะช่างทองขอซูม จริงๆถ้าถอดออกมามันจะต้องเงาเลยนะคะตัวแม่เหล็กนะจะไม่มี
มันมีเศษดำเศษ
ค่ะมีคราบแล้วก็มีเศษนะเป็นเศษแม่เหล็กนะเพราะว่าจะเห็นว่ามันดูดกันอยู่นะคะ เนาะ โดยรวม ข้างในก็ถือว่า อยู่ในสภาพที่ ไม่เสียหายนะคะเนาะส่วนการพันและการโมเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เรื่องการแพ็คกันกระแทกนะคะเนาะ ก็ให้เลือกยี่ห้อของ การขนส่งนะคะที่เขาอำนวยความสะดวกให้เราในเรื่องการแพ็คกันกระแทกนะคะซึ่งเมียช่างอ่ะส่งของบ่อยมากเกือบทุกวันนะคะส่งของให้ลูกค้าจะมีอยู่ ก็ให้ FC ไปเลือกดูนะคะเมียช่างก็ขอไม่ได้แนะนำว่ายี่ห้อไหนเนาะเพราะว่าอาจจะ พาดพิงยี่ห้ออื่นเดี๋ยวจะว่าแนะนำยี่ห้อนี้แล้วยี่ห้ออื่นไม่ดีเหรอซึ่งในประเทศไทยเรามันมีหลายยี่ห้อนะคะแต่เมียช่างก็ประทับใจอยู่ยี่ห้อหนึ่งเนาะซึ่งก็ส่งอยู่เป็นประจำแล้วก็จะแพ็คกันกระแทกเยอะๆซึ่ง ก็ไม่ได้มีปัญหาตรงเรื่องว่าเราจะเอาของเขาเยอะแค่ไหนก็คือเราก็ save ของเราเท่าที่จะ save ได้นะคะเนาะ ก็ฝากไปด้วยนะคะเรื่องแพ็คกันกระแทกส่งของมานะคะเนาะเมียช่างรับหมดเลยทั่วประเทศแต่ว่าแนะนำแค่อยากให้แพ็คกันกระแทกเนาะคะเพื่อ save ของของเราอะค่ะเนาะคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยแต่เป็นประโยชน์กับ FC ที่จะส่งของมานะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับ FC ที่จะส่งของไปหาใครที่ไหนด้วยนะคะซึ่งให้เราแพ็คกันกระแทกดีๆเลยนะคะ เนาะก็สำคัญมากค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมียช่างจะพาไปซ่อมอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้สำคัญมากค่ะ